Lighthouse Family Come Out ที่ Awaji ครับ
ไม่แบบนี้ไม่ได้ ก่อนจะถึงอาวาจิมีเรื่องให้เล่าเยอะมาก ขอย้อนกลับไปก่อน ไปอีก อีก โอเค ตรงนี้ครับ พวกเราเดินทางจากไทยไปถึงประเทศญี่ปุ่นที่เมืองโตเกียว แล้วพอจะมีเวลาเหลือก็เลยไปที่ย่านอิเคโบคุโระเพราะมีอีกหนึ่งที่ที่ไม่ควรพลาด มากันที่ Bic Camera สะกดด้วยตัว C นะครับ เป็นร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่มาก ๆ มีสาขาอยู่ทั่วญี่ปุ่นที่สาขานี้มีถึง 8 ชั้น นอกจากสินค้าไอทียังมีสินค้าอื่นมากมาย ในราคาที่น่ารักด้วย ของเยอะแค่ไหนไปดูกัน แว่นตา AR คือเราใส่ปุ๊บนะ ถ้าเราอยู่ในเครื่องบินหรือการเดินทางอ่ะ เราจะมีจอเพิ่ม
Use แบตเตอรี่อะ
Ah, yeah, it's a battery. Also, we have chargeable one, so just a moment.
อ๋อ
ใครมาญี่ปุ่น ผมแนะนำที่นี่เลยครับ
As we stroll along together.
ใครก็รู้ว่าผมชอบ park หรือว่าสวนสาธารณะใช่ไหมครับ มาญี่ปุ่นทั้งทีก็ต้องมาแวะสักหน่อย บรรยากาศดีครับ เหมาะกับการพักผ่อนหลังจากการเดินทาง แต่ผมมีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังครับ
ตอนที่อยู่ที่สนามบิน มีเด็กคนหนึ่งอายุประมาณสัก7 ขวบมั้งหรือ6 ขวบ บอกว่าคุณลุงประภาคาร <laughs> Lighthouse นี่ กลางเมืองโตเกียวครับ Yeah เขาเรียกประภาคารที่อยู่บนบกเขาเรียก Lantern Tower
สรุปนะครับ ประภาคารหรือว่า Lighthouse ที่อยู่บนบก เราจะต้องเรียกว่า Lantern
วันนี้เป็นวันแรกที่เราได้เดินทางมาถึง จะเหนื่อยยังไงก็ต้องพาร่างมาทานอาหารมื้อแรกที่นี่ ร้านโปรดเลยครับ Royal Host Royal Host ร้านอาหารที่ทุกครั้งมาญี่ปุ่นต้องมากินนะครับ เป็น Family Dinner เมนูอาหารก็มีหลากหลาย เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวเลยครับ อาหารออกแนว Western Japanese ที่สำคัญอร่อยมาก บรรยากาศร้านก็ดี ถ้าใครมาญี่ปุ่นอย่าลืมแวะมานะครับ ที่สำคัญมีหลายสาขาด้วยนะ ใครมาญี่ปุ่นแล้วต้องเดินทางด้วยชินคันเซ็น วันนี้ผมมีทิปส์มาแชร์ด้วยนะ วิธีการนั่งชินคันเซ็นไปโอซาก้านะครับ แนะนำให้จองตั๋วผ่าน railninja.com เพราะว่าถ้าเราไม่จองตั๋วนะทุกคนเข้าแถวแน่นอน นี่นานเลย ก็นอกจากนั้นนะ ถ้าเราได้จองออนไลน์เนี่ยเราได้ที่นั่งที่ดีเป็น first class แล้วก็แค่ pick up ผ่านตู้ kiosk ตรงนี้เอง เราต้องหาป้ายตรงนี้นะ นี่อยู่ด้านนี้ด้านซ้าย ตัว X นี่ Rail Ninja Pick up code สแกน QR code จากโทรศัพท์ครับ โค้ดที่อยู่ในอีเมล ร้อย ไม่ต้องเข้าแถว ร้อยครับ
อ่ะ มาดูบรรยากาศดูรอบๆกัน
หลังจากขึ้น station สถานีตรง 16 แล้วใช่ไหมฮะ เราดูว่าเรา car อยู่เลข 8 เก้าอี้ 17A เราต้องเดินตาม ที่เขาจะเขียนไว้ตรงนี้เห็นไหมและที่สำคัญนะครับ ถ้าเราจองล่วงหน้านะครับ เราก็สามารถแจ้งได้ว่ามีสัมภาระใหญ่ ซึ่งจะทำให้เราได้ที่นั่งข้างหน้าสุดหรือหลังที่สุดนะครับ สามารถวางกระเป๋าได้สะดวกเลย เสร็จแล้วเติมพลังด้วยเบนโตะระหว่างเดินทางกันดีกว่าครับ
เป็นไฮไลท์สำหรับนุชเลยนะคะ เวลาที่เรานั่งชินคันเซ็นเนี่ยในครอบครัวเนี่ยนุชก็จะมีหน้าที่เตรียมอาหารกล่องแบบนี้ ซึ่งมันสะดวกตรงที่ว่ามีขายที่ตรงบริเวณขึ้นตรงชานชาลานะ มีหลากหลายเมนูให้เราเลือกเลย ราคาก็ไม่แพงนะเบาๆด้วยนะ
จริงแล้วอ่ะเขามีเบนโตะสมัยใหม่แล้ว
เออ
ที่เราจะใส่น้ำได้แล้วก็มันจะมี steam ขึ้นมามันจะอร่อยใช่ไหนดูของพ่อดิเข้าปากแล้วครับ
อ๋อ
<laughs> ไปดูสกายดิสกายนี้เป็นเนื้อ A5 ครับ ซึ่งเลยคราวเนี้ยเรากำลังนั่งชินคันเซ็นไปชินโอซาก้าเพื่อไปรับรถ RV ไปท่องเที่ยวครั้งนี้นะครับ Transition เท่ๆดูไหมทำให้ดูนะ
เช่ารถขับที่ต่างประเทศนั้นง่ายกว่าที่คุณคิดนะครับ มาญี่ปุ่นครั้งนี้เราได้ตัดสินใจที่จะเช่ารถมอเตอร์โฮมเดินทางจากโอซาก้าไปที่อาวาจิ ซึ่งการเช่ารถขับที่ต่างประเทศก็ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่หลายๆ คนคิดนะครับ สิ่งที่จำเป็นที่สุดคือการเตรียมเอกสารสำหรับการเช่ารถ พาสปอร์ต บัตรเครดิต และใบขับขี่สากล ซึ่งทำง่ายมากครับ เดินทางไปทำด้วยตัวเอง หรือจะมอบอำนาจให้ผู้อื่นไปทำก็ได้ ที่กรมการขนส่งใกล้บ้านคุณ โดยเอกสารที่ต้องใช้นะครับ ก็ตามที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้เลยครับ แล้วเราก็จองรถที่ต้องการเช่าไว้ล่วงหน้า พอเรามาถึงที่เขาก็จะแนะนำการใช้งานรถตรวจรถเสร็จก็สามารถออกเดินทางได้เลย ที่เราเลือกมอเตอร์โฮมก็เพราะว่าเวลาที่เรานั่งไปด้วยกันทั้งครอบครัว มันจะมีความรู้สึกที่ได้ explore ชีวิตไปพร้อมๆกัน ไปกันครับ มุ่งหน้าสู่อาวาจิ Lighthouse Family Come Out ที่อาวาจิครับ
มาถึงแล้วค่ะ อาวาจิ หลังจากที่การเดินทางของพวกเราเนี่ยมีทั้งแวะเติมเสบียง แล้วก็แวะสถานที่น่าสนใจตลอดสองข้างทาง ก็มันสวยงามเหลือเกินนะคะเนี่ย ตอนนี้ก็แวะอีกแล้วค่ะ ก็ที่จุดพักรถที่นี่นะคะ ต้องแวะเลยเพราะมันว้าวมากเลย เขาชื่อว่ามิจิโนเอกิอุซุชิโอะนะคะ ต้องแวะเลยนะคะแถมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณวิวพาโนรามาเลยค่ะ มาเที่ยวญี่ปุ่นครั้งนี้นะคะ เราก็ตั้งใจจะเที่ยวแบบคนญี่ปุ่นเขาเที่ยวกัน เราไม่อยากเที่ยวแต่ในเมือง เราเลยวางแผนนะคะ มาเที่ยวนอกเมืองกันบ้างมาอาวาจินะคะ เพราะสิ่งนี้เลยค่ะ เจ้าหัวหอม บอกเลยนะคะว่าหัวหอมของเกาะแห่งนี้เนี่ยมันอร่อยจริงๆเลยค่ะ มันหวานอร่อยแล้วก็ชุ่มฉ่ำสมกับคำร่ำลือเลยนะคะ วิวที่นี่นะคะบอกได้เลยค่ะว่าสวยสุดๆเลยล่ะ แล้วเราก็ต้องมาถ่ายรูปกับเจ้าหัวหอมยักษ์นี้นะคะ เก็บไว้เป็นความทรงจำของเรา แถมนะคะบริเวณรอบๆนี้ก็จะมีที่ช้อปปิ้งแล้วก็ของฝากเพียบเลยล่ะค่ะ
แนะนำอะไรดีบ้างครับ
อันนี้จะเป็นซุปซื้อกลับบ้านนะ
วันนี้
ก็จะเป็นแพ็คอย่างนี้เลย ซึ่งจะมีเป็น onion ที่เป็นมิโซะซุปก็มี หรือว่าจะเป็นซุปที่ผสมกับลูกผลบ๊วย หรือจะเป็นซุปที่ผสมกับมันฝรั่ง ซึ่งบอกไว้เลยว่า เมนูที่คิดที่เนี่ย ทุกอย่างเนี่ยต้องเป็นส่วนผสมของ onion หมดเลยหรือหอมหัวใหญ่แบบนี้ น้ำหอมหัวใหญ่ผสมกับน้ำขิงเนี่ย เบาๆลงนิดเดียวก่อน อุ๊ยอร่อย ซุปหอมหมูใหญ่อ่ะซื้อกลับบ้านได้เลยอย่างเงี้ยดู
อุ๊ย โอ้ยชอบ
อร่อยไหม
อร่อย เอาไปสองอันนะไปฝาก แฟนคลับด้วย
ยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เล่นกิจกรรมกับ Lighthouse Family รับไปเลยค่ะ ซุปอร่อยๆจาก Awaji Island เหมือนเดิมนะคะไม่ต้องห่วงเลยแฟนๆ The Lighthouse นุชมีของฝากแน่นอนเลยค่ะ เข้าไปร่วมกิจกรรมกันนะคะ ได้ที่ Facebook ของเราเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยมีทั้งความสนุกที่สนุกได้ทั้งครอบครัวเลยจริงๆ และที่ขาดไม่ได้นะคะชีสเบอร์เกอร์ที่ทำจากเจ้าหัวหอมต้องมาเลยนะคะ อร่อยจริงๆ ใครมาญี่ปุ่นนะคะ อยากจะให้ลองมาเที่ยวที่อาวาจิ จะได้เห็นความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นในอีกหนึ่งมุมมองค่ะ
คาเฟ่อะไรอยู่กลางฟาร์มหัวหอม The Lighthouse Cafe วันนี้พาทุกคนมาคาเฟ่ที่อาวาจิ ที่อาวาจิไม่ได้มีแค่หัวหอมนะครับ คานอนอาวาจิชิมะเป็นคาเฟ่ที่มีความเป็นธรรมชาติสูงมาก บรรยากาศรายล้อมไปด้วยฟาร์มหัวหอม เข้ามาในร้านจะพบกับบรรยากาศอบอุ่นสไตล์ชนบทของญี่ปุ่น ส่วนเมนูนั้นคือดีมาก เมนูแรกนะครับ Strawberry Shortcake นะครับ อันนี้หลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นมาก่อน สตรอเบอรี่เขาอะหอมหวานอร่อยมากเลยครับ ต่อไปนะครับไดฟุกุสตรอเบอรี่ไดฟุกุก็จะคล้ายๆกับโมจินะครับ แต่ใช้แป้งโมจิโกเมะนะครับ ซึ่งก็จะเป็นแป้งโมจิที่บางกว่าเดิมนะครับ Of course นะครับ สตรอเบอรี่หอมหวานอันนี้คือสุดยอดจริงๆนะครับ the best strawberry I ever had เลยครับ ต่อไปนะครับ อันนี้คือ star ของวันนี้เลยครับ อันนี้ผมชอบมากเลย มิทาราชิดังโกะนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบขนมญี่ปุ่นดังโกะมากๆเลยนะครับ ความพิเศษของเมนูนี้นะครับ ก็คือผมได้ย่างด้วยตัวเองเลยนะครับ อยากได้แบบนุ่มๆ หรือแบบกรอบๆไม่ไหม้ครับ แล้วแต่คุณเลยครับ มิตาราชิดังโกะนะครับ ก็จะเป็นดังโกะที่เคลือบกับซอสที่คล้ายๆซีอิ๊วนะครับ หรือซีอิ๊วดำนะครับ รสชาติจะออกเค็มๆ แต่ว่าก็จะมีความหวานของแป้งโมจินะครับ เสิร์ฟพร้อมกับท็อปปิ้งอย่างเช่นถั่วแดงแล้วก็คินาโกะนะครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มเล็กๆ น้อยๆ ไอซ์โคฮีโต เรียกว่าประทับใจ ใครมีโอกาสมาอาวาจิ แนะนำให้มาเลยครับ ขนมโปรด ดังโกครับ
The Lighthouse วันนี้พาทุกคนมาทำของเล่นญี่ปุ่นกันครับ เรียกว่าฟุกิโมโดชิ ที่นี่เป็นโรงงานของเล่นฟุกิโมโดชิหรือของเล่นเป่าลม ซึ่งเราสามารถมาเวิร์กช็อปทำของเล่นญี่ปุ่นพื้นบ้านได้ ด้วยตัวของเราเอง สามารถเลือกสี เลือกลายของของเล่นเราได้ตามที่เราชอบเลยนะครับ
โอ
นอก้จากประวัติอันยาวนานที่ถ่ายทอดกันมาแล้วนะครับ ยังมีเรื่องที่น่าสนใจน่าจะมีการจดลิขสิทธิ์นะว่าสถิติของฟุกิโมโดชินั้นสามารถทำได้หลากหลายแบบมากครับ จะเป็น 3 ก้าน 6 ก้าน 9 11 20 โอ้โห นับไม่ถ้วน จนกลายเป็นต้นไม้เลยครับ ฟุกิโมโดชิ ฟุกิแปลว่าเป่า โมโดชิแปลว่ามันกลับเข้ามา ฟุกิโมโดชิ ต้องบอกเลยว่างานนี้เหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง และนี่แหละครับ ญี่ปุ่นในอีกมุมมองหนึ่งที่หายากที่ผมอยากให้ทุกคนมาสัมผัสครับ
โอ้ vibrate
เอ
เอ๊ะจัสตินต้องให้พ่อรู้จักนะตัวละครอะไรใครยังไงบ้างงั้นวันนี้พ่อติดตามทั้งคู่แล้วกันนะ
ได้ไม่แต่ที่จริงแล้วอ่ะเจสซินพาครอบครัวมา ไม่ใช่เพราะนารูโตะแต่ว่าราเมงของนารูโตะ
อ๋อ
ใช่
เขาบอกราเมนอร่อยที่สุดในญี่ปุ่น
ใช่
เขาคือใครอ่ะ
คนรีวิว
คนรีวิว
อ๋อเหรอ
ได้ เดี๋ยวเจอเรารีวิวแล้วจะรู้หรอกว่าอร่อยไม่อร่อย
อ่ะเดินไป
น่าจะแบบว่าให้
ตอนนี้เรามาอยู่ที่นิชิเกนโนโมริเป็น theme park เรามาทำไมนะสกาย
มาดูนารูโตะกับโบรูโตะครับ
เขาทำได้ดีมากเหมือนเข้ามาในเมืองของนารูโตะเลย หน้าผานี่ชื่ออะไรครับ
แล้วหน้าผาโฮคาเกะครับ
ตอนที่เราเข้าไปตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรยังไงบ้างจนกระทั่ง เขามีการแจกอันนี้เขาเรียกอะไรนะอันเนี้ย
Scroll ครับ
scroll หรือว่าเป็นคัมภีร์ใช่ไหมที่เราต้องเปิดขึ้นมาแล้วก็บอกว่าจะมีสีน้ำเงินกับสีเขียวใช่ไหมให้สกายอธิบายให้ฟังหน่อยดิว่าสีน้ำเงินทำอะไรครับ
ด่านแรกคืออันสีฟ้าครับที่ผมทำ
โอเค ซึ่งพ่อเนี่ยไม่ได้เข้าไปด้วย แต่ว่าเนี่ยที่เดินเข้าไปในเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ
เขามงกุฎครับ
เขาวงกตหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า
Maze
It's a maze นะครับผม แต่ก่อนที่จะเข้าเนี่ยสกายต้องทำอะไรบางอย่างที่เป็นท่าที่แปลกๆหน่อย
กายกำลังต้องทำhand signs เพื่อที่จะ unlock ประตูครับ
hand sign เป็นรายการไล่คาถาชนิดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็คัมภีร์สีเขียวคืออันที่จะต้องหาของในเมืองครับ แล้วก็จะเป็น hints
อ๋อคำใบ้
ใช่คำใบ้ครับ แล้วก็ต้องตอบคำถามครับ
สกายหายไปนานมากนะ พูดถึงอะ
อ๋อ ใช่ครับ มันมีสามชั้นครับ แล้วก็ชั้นสุดท้ายจะมีนารูโตะครับ
อืม
แล้วก็เราต้องข้ามประตูหรือว่าทำriddles
อ๋อ riddles เหรอเขาเรียกว่าถอดรหัส ปรากฏว่าพอสกายลง <laughs> สไลด์มาพ่อก็นึกว่าจะกลับบ้าน แต่ปรากฏว่าอะไรนะ อยากได้กระเป๋าใช่ไหมต้องทำยังไงบ้างอะ
ใช่ครับ ต้องทำด่าน
อือหือ
ด่านของคัมภีร์สีเขียวแล้วก็สีฟ้า
อือหือ
สำเร็จครับ
ต้องทำให้ครบ
แล้วก็ ที่จริงแล้วผมจะได้แค่กระเป๋าหนึ่งครับ แต่ว่าคุณพ่อก็มาด้วยครับแล้วก็ได้กระเป๋าสองอันนะครับ ผมก็เลยให้อีกอันหนึ่งให้พี่เจสันครับ
เพราะว่าจัสตินเขาอยากได้มาก
ใช่ครับ
โอเค ก็อยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะ ถือว่าของชิ้นนี้เป็นของที่ระลึกพิเศษสำหรับทริปนี้และกันสำหรับทั้งสองคน ที่สำคัญมาที่นี่นะ เราต้องทำตามคำท้าของนักรีวิว เขาบอกว่าต้องกินราเมงของที่นี่ ร้านนี้ก็ตกแต่งเหมือนในการ์ตูนนารูโตะเป๊ะเลย สั่งมาทั้งแบบ original และราเมงที่เป็นตัวร้ายในเรื่องนารูโตะมีตัวร้ายด้วยเหรอ
ตัวอาคาสึกิครับ
อ๋อ แล้วก็จริงๆ แล้วก็กินกันแบบไม่ได้คาดหวังอะไรมาก แต่ว่างานนี้ recommend ครับ
อร่อยมากเลยครับ
<laughs> ใช่ แล้วก็จบไปแล้วครับสำหรับช่วงแรกภาพแห่งการเดินทางของ The Lighthouse Come Out ที่อวาจิ ผมต้องบอกก่อนนะว่าทริปนี้เป็นการเดินทางที่มีความสุขมาก การที่มีสมาชิกทุกคนในครอบครัวอยู่ด้วยกันแบบนี้ ยิ่งเป็นเรื่องที่ดี เราจะได้มีโอกาสใช้เวลาแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกัน เพราะว่าจริงๆ ทราบใช่ไหมครับว่า เวลามันผ่านไปเร็วมากในทุกๆวินาที ถ้าเกิดยังไงดูคลิปนี้จบ หรือดูรายการจบแล้ว รู้สึกอยากจะออกมาก็ออกมาได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเมื่อไหร่ก็ตาม แล้วต่อจากนี้ทาง Lighthouse ของเราก็กำลังจะมุ่งหน้าสู่หมุดหมายใหม่ อยากให้ทุกคนรอติดตามชมกันได้เลยนะครับ ทุกช่องทางออนไลน์ที่กำลังขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับ อย่าลืมแชร์กันด้วยนะ และก็ทาง PPTV HD ช่อง 36 แห่งนี้ครับผม แล้วออกมาใช้ชีวิตกันเถอะครับ Live the life.